สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลบ้านนาสุขสันต์กันนะคะ เราจะมาทำคลิปตกปลาแข่งกันให้ดูค่ะ นี่ก็เด็กๆมาตกปลาแข่งกันนะคะ ตอนนี้ อาไทย ก็ได้ ปลาดุกหนึ่งตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ไทยกำลังเป็นผู้นำ เพื่อนๆก็กำลังเป็นผู้ตามค่ะ
โอ้ยสะบัด
ตอนนี้มันเป็นอยู่ที่สระบัวเราปล่อยปลาดุก เป็นปลาดุกเลี้ยงนะคะ
สปราย
ตอนนี้ไทยก็ได้หนึ่งตัวแล้ว นี่เป็นของไทย ส่วนเหยื่อของเราที่จะมาตกปลาวันนี้ก็คือ
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่นะคะ
อุ้ยสับเลยบ่อยปิ้ง
นี่สระบัวของเรา ก็เด็กๆก็อยู่ในร่มนะคะ อยู่ใต้ต้นมะม่วง ตอนนี้ปาล์มก็ได้3ตัวแล้วนะคะ นี่ของปาล์ม อันตัวนี้ก็ของปาล์มนี่ปาล์มนี่ปาล์มนี่ของไทย ปาล์มได้3ตัวแล้วค่ะ
แต่หนูยังไม่ได้
ปาล์ม
แต่ความเฮายังไม่ได้
แต่ฟาร์มเฮาส์เขาบอกฟาร์มเฮาส์ยังไม่ได้นะคะ เอา
แม่อย่า
ปาล์มก็ได้อีกแล้วนะคะนี่
ให้อย่าหนูดู
ปาล์มนี่เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่สี่ค่ะ
ปาล์มเป็นตัวที่4แล้วนะคะ ปาล์มนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่ห้า
ปาล์มตัวที่5แล้ว
ของราก
ตอนนี้ปิงก็ยังนะกันก็ยังไม่ได้แต่ก็ยังไม่ได้ส่วนพี่ไทยได้แล้ว1ตัว ปาล์มก็ล่อไปคนเดียว5ตัวนำโด่งเลยค่ะ ปาล์มนี้ช่างทำบาปขึ้นจริงๆเลยนะ
โอ้เกินยา
<laughs> ปาล์มนี้ตัวที่6โอ้โห ทางนู้นล่ะเป็นยังไงบ้าง
เงียบ
เงียบอยู่อะ
หนึ่ง
โดนตอดบ้างไหม
ไม่ต่อเลย
<laughs>
วันนี้ผมไม่มีนวลนะครับผมก็ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
อะฮีอะฮี
ไอ้
<laughs> น่าสงสารพี่กันมากไม่ได้ปลาสักตัวเลย จะต้องไปต้มมาม่ากิน <laughs> อ้าวปิงได้กับเขาบ้างยัง โนปิงบอกว่าโนยังไม่ได้
ไอ้ปลาเชี่ย
แปลว่าวันนี้ไม่ใช่วันของเราใช่ไหม เราไม่มีดวงไว้วันหลัง เพราะก่อนหน้านี้ปิงเขาก็ ตกที่ไม่ได้ทำ YouTube ปิงเขาก็ได้7ตัว ของวันพฤหัสที่แล้วปิงเป็นแชมป์เป็นผู้ชนะ แต่วันนี้ปิงมาแข่งขันปรากฏว่า ไม่ได้กับเขาเลยสักตัวปิงก็เลยบอกว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นวันของเรา ไว้วันหลังมาแข่งกันใหม่ อ้าวมีคนร้องธรณีด้วย ปาล์มเป็นยังไงได้อีกไหม
เต็มเลยนี่พี่ปุ๋มตรงนี้แต่หนูไม่ได้
ได้ที่
ท้ายล่ะเป็นยังไง
ไม่ได้เลยตอดแต่ไม่กิน
ตอดแต่ไม่กินเนี่ยปลาเยอะแยะเลยนู่นน่ะ
อ่ะต่ออีกละ กินแล้วนี่กินเลยปั๊ม
นั่นน่ะ
กินมาอะไรยังไม่ต่อเลย
พี่ปุ๋ม
ปลาเยอะเลย
กินอากาศ
มันมาตอด
นี่มันนอนเลย
อ้าวแต่เป็นยังไงบ้างล่ะ
ทำไมมันไม่กินของหนู
ยังไม่ได้สักตัว
ทำไมถึงไม่กินของหนูอ่ะ ไม่รู้เลยเหรอ
ดูดิเต็มเลยเนี่ย
<laughs> ปลาเยอะแยะเลยจะไม่กินของหนู
เอาได้แล้วครับโอ้
หนูเห็ดบาปบะลงดิ
ปลามัน ไม่รู้
แต่ว่าทำไมไม่
นี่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 เนี่ยนี่นะนี่นะ
หนูเห็นหัวปลาหนูเห็นกระทั่งตัวปลา แต่ปลามันไม่กินของหนู
มันไม่ยอมแดกของหนูเลย
ไปแล้วไปกินมาม่าก่อน
นี่เนี่ย
นั่น
ดูดินี่ของแต่
แต่เนี่ย
ปลามันมา
ไม่เด็กหรอกไอ้เหี้ย
ชแวบของแท้
แต่เนี่ย แต่เด็ด
มีแต่ปลาดุกนั่นน่ะ
หนูปลานี้หนูเห็นเหยื่อแล้วปลานี้นี่หาย
แล้วทำไมของเขาอ่ะปลาเห็นเหยื่อปุ๊บปลาวิ่งใส่เลย
สับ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  โอ้
แต่ครั้งนี้ล่ะ ไม่ได้เด็ด
นี่ตายแล้ว
อ้าว
ผมให้อาหารปลากันนะคะน้อง
ให้ของเขานี่ เวลีกูดเวลีกูดเลยแม่ โอ้มึงตายกระดูก
ของไทยอ่ะ
เอ้ยจะสับขา
อะไรเขาไม่ได้
อ้าว
ปิดปลาลงมาปิดของข้าอุ้ยได้เยอะมาก ได้เยอะมากเลยเนี่ยไม่ได้ใส่เหยื่อเนี่ย
ไม่ตกละ
ได้เด็กปลาวานครับตอนนี้
เกลียด
แต่เซ็กเป็ด
อ้าว
มันไม่กิน
วันนี้ปรากฏว่าปาล์มเป็นผู้ชนะ
เย้
ปาล์มได้ปลากี่ตัวนะ
กินมาม่า
ปาล์มได้ปลา6ตัว นี่ไทยได้1ตัว
ต้อง5 ตัว
5 หรือ 6ไม่รู้หรอก
5
5 หรือ 6ปาล์มเป็นผู้ชนะ
ทำบุรีให้
ปาล์มได้อันดับ1ไทยได้อันดับ2เชิญไปรับรางวัลบนกระท่อมเลยมาม่าคนละ1ห่อ
เย้
ไป
ปาตุ๊
วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ตั้งโต
ฝากกดไลค์กดแชร์
ดูบุญไม่ถึง
กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ